หมานอีกแล้ววันนี้หมานแผล
อืม เหยียบขางูหักนะไอ้ฟ้า
เอามาไกลขึ้นก่อนคือไปเกี่ยวอะไรเพื่อน
อืมเดี๋ยวหลุด เกี่ยวอะไรหลุดพลั่วเลยอะคว้าไม่ทันหรอก
ไปอย่างนั้น
เฮ้ยตัวแรกก็ติดต่อติดเที่ยอะไรมั้งก็ไม่รู้
หลุดอีกแล้ว
อืม
ตกกอสุรุ่ยสุร่ายอย่างนี้
นี่ครับ ดูหน้าคนตกปลาสุรุ่ยสุร่าย
มันติดต่อ
ตัว ตัวแรกวัดก็ทำหลุดแล้วครับของใหญ่ด้วยโอ้ย
มันติดต่อติดต่อ ก็พอโค้งมามันมีรูรูแรกเลยฮะที่เขามันเป็นดงไว้นั่นเยอะ
อืม
มันนอนอยู่นั้นทุกวัน
ตีเข้าไปสุดเลย
อ่า
พอยังไม่ทันล่างมันตุ๊บ
ไปแล้วนนไปไกลไหมเนี่ยลากไปไกลไหม
วัดปึ๊กมัน ชาคือ
ลากลากไปไกลไหม
แล้วก็ พันไปหมดเลย
ไกลอยู่เหรอ
น้องๆเคยเจอตัวใหญ่อยู่ตัวนั้นอ่ะ อืม อืมตัดเลยอ่ะ
ถึงขาไปก่อน เนี่ย คันมีเยอะ
อืม
มีกัดไหมครับ นะมีกัดไหมครับนะ
กัดเหรอ เคยโดนกัดไหมแถวนี้เคยโดนกัดไหม
ฮะ
เคยโดนกัดไหมโดน
ย้ำย้ำ
อ๋อไม่มันมีกอไผ่อยู่ตรงนู้นแถวนู้นอ่ะ
เออ มัวแต่มองทางอื่นมองเหยื่อด้วย เดี๋ยวพลาดอีก
แล้วก็มีกอไผ่สองแยกด้วย
ใช่
ไปทางช้างเลยอ่ะ
ใช่ สาม
สามสี่
สามโลสี่
ช้าๆทีนี้เข้าแบบเนียนๆ
โอเค ช้าๆแล้วไม่มีใครแซงเราแล้ว
เฮ้ยโอ้ย
อุ้ย
เฮ้ยเรียบร้อยขาด
อุ้ยขาด
ขาดช็อกเลยอะ
หูย ขาดช็อกว่ะ
ส่งปลาทะลุไล่แล้ว
ขาดช็อกว่ะขนาดไม่ได้ส่งเลยนะ เย็ดเค
แน่นๆเลยอะเสียงเมื่อวานเลยเนี่ย
โอ้โหขาดช็อกเลย
เสียงเมื่อวานเลยเสียงกัดเนี่ย
โอ้มันปุ๊บถึงช็อกเลยว่ะ โอ้ยรอยบาดเลยว่ะ
ไอตัวนี้แบบรู้ออกไปนะออกไปอยู่นี่ตรงนี้อ่ะ
เย็ดเค
ผมว่าน่าจะคนละตัวว่ะ เพราะว่าสุมนั้นลึกอยู่ไง
โอ้ตุบเลย
มันกัดอะไรวะ
นะนนท์ช้าหน่อยช้าหน่อย ช้าหน่อยช้าหน่อย
น่าจะไม่โดนตัวเบ็ดผมว่า ถ้ากัดถ้าขาดแบบนี้ไม่ไม่โดนตัวเบ็ด
อ่าแต่มันตกใจ
อืม อืม
นู่นไงเฮีย ว่าแล้วมันคราวที่แล้วโดนตามอยู่ คราวที่แล้วตีไปมันมีอาการอยู่หืมคืนไปเลยเห็นปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวตอนเย็นมาจำได้
จำได้คราวที่แล้วตีตีเข้าไปแล้วมันมีอาการ โอ้ยังอยู่จริงๆด้วยอ่ะ คืนเบลเลอร์เลยฮะ ตีไปตีไปเผื่อออกมา อืม อ่าเอ้ยกูจะหล่ออยู่แล้วเชีย โล่งๆด้วยไม่มีตอไม่มีอะไรด้วย <laughs> คือ แล้วเบ็ดห้าโอด้วยนะ เบ็ดห้าโอด้วยหืมถ้าไม่ขาดแล้วมึงโดนยังไงก็ไม่รอดอ่ะ เผื่อออกมาเผื่อออกมา เฮ้ยฟองอะไรอ่ะ เนี่ย
เห็นแล้ว
ตามออกมาแล้วนี่ น้ำน้ำขุ่นควักเลย น้ำขุ่นควักเลยอ่ะ ตามจริงเว้ย คลื่นใหญ่อยู่นะเมื่อกี้อ่ะ เอ้ย บรรลัยเกิด
ไม่ต้องหรอนิ่มๆหน่อย
ถ้าช็อกขาดผมว่ามันยังไม่โดนคมเบ็ดหรอก เนาะ ผมว่ามันบ้วนทิ้งไปแล้วป่ะเนี่ย
ตกใจ
ยังไม่โดนคมเบ็ดหรอกนะเดี๋ยวเผลอย้อนมาเอาวะน่ะ โอ้ยเด็ดนี่ตามมาเป็นทางเลยนี่ ทำท่าจะเอาเหมือนกันนะตัวเนี้ย
ขาด
นั่นไง
ไม่ได้วัดเหมือนพี่ปุ้ยอ่ะ
เหมือนกันเลย
ตัวนี้ออกไปเปล่าวะ
โอ้โหนาทอม
เออ น่าจะใช่
แม่งพอกัดแล้วพอวัดพอจะวัดแม่งขาดแล้ว
นาทอมโดนขาดงั้นครับเมื่อกี้เมื่อกี้ผมโดนขาดไปตวงครับ กัดกัดปุ๊บวัดมันขาดเลยมันกัดถึงช็อกนะ
ไม่ได้วัดเลย
ถึงช็อกไหม
มันขาดแล้ว
กัดขาดช็อกหรือขาดอะไร
ขาดไอ้นี่เลย
ยันสายเลยเนี่ย
พี อี เลย
ขุยหมดเลยเนี่ย
ขาดขาดสาย พี อี เลยเหรอโอ้ยแสดงว่ากัดลึกมากเลยอ่ะ สองตัวครับ ตกปลาสุรุ่ยสุร่ายครับ เรื่องปกติ ใหญ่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  โอ้ย
ตัวเลย
ใหญ่ว่าเห็นตัวเลย
มัวจะมองฝั่งนี้
เออ
สามขึ้นว่ะตัวนี้สามขึ้น
เอาอยู่แล้วมันไม่ได้กัดหรอก
สามโลขึ้นนะตัวเนี้ย
แต่เพิ่งเข้าเข้าเปลี่ยน เอาอยู่แล้วล่ะ มันตามมาจากหัวมุมเนี่ย
เออ
อืมเออยังว่ะ แต่น้ำสวยมากเลยนะน้ำอย่างเงี้ยปกติมันกัดไม่ค่อยระแวงนะเนี่ยน้ำสีเนี่ย
คนแรกช้ายังไม่รู้ ที่ไหน
อืม <laughs>
แต่ที่คนเห็นน่าจะ ทำงานก่อน
ให้กูนั่งชิวๆกูมารอถ่ายคลิป
รออะไรที่มาอยู่ข้างหลังมา
เอามาเลย
มา
มาเลยมาเลยอ่ะเอาตีนจุ่มน้ำเลยให้ตีนเน่าไปเลย
มาโอ้โห
อ่ะไป
ผมนั่งสบายเลย
อ่ะไป
เร็วเร็วเร็วจะทำงานให้ดูเนี่ย
อืม
ทั้งวันไม่ได้อะไรเลย ไป
อืมนะเอาให้ได้คลิปนะ
ไม่กลัวกางเกงพี่เปียก
<laughs> อ่ะไป
เฮ้ยนั่งยังไงให้ขาเปียกเนี่ย อย่าโยกเยกนะ
อืมนั่งอย่างนี้เนี่ย <laughs> อะไร
เออไปเลยทีนี้
อืม อะไร
เห็นไหม
วัดสุรุ่ยสุร่ายโอ้
เขามาอยู่เขามาอยู่ข้างหน้าทีเดียวเท่านั้น
วัดป่าสุรุ่ยสุร่ายเมื่อกี้ถ้ากูอยู่โดนไปแล้วเนี่ย
ไม่เชื่อหรอกไม่ใช่หรอก้
โอ
มา มาตั้งนานแล้ว
โห กูอยู่โดนไปแล้ว
เข้าตรงนั้นแหละ
ฮัลโหล ฮัลโหล เออไง เออ เออ
เรือมา
อืมงานแต่เย็นนี้ฉลองใหญ่เลย ฮะกำลังย้อนกลับ เออ เออเออแค่แค่นี้นะ หกโมงอ่ะ เออ ย้อนไกลอ่ะมอเตอร์ไซค์อ่ะ ทันที แล้วอาบน้ำอาบท่ามันเรียบร้อย เออแต่งตัวรอเลย อืม อืม
เป็นไง
อืม อืม
อยู่หน้าแล้วเป็นไงล่ะ
อืม
เป็นไงแล้วอยู่หน้าแล้วเป็นไงล่ะ
อืม อืม
แทงหวยเก้าสามออกแปดสาม
ออกไปสาม
เออ
อืม
เฮ้ย
มา
เออ
เฮ้ย
เออ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เขียวเขียวเขียว โอ้โห
เป็นไงอยู่หน้าเป็นไงล่ะ
อะไรวะ
มา
เป็นไงล่ะอยู่หน้า
เขียวเลยอ่ะ
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ย
เอ้ยโอ้ย
โอ้โหโอ้โหออกออก
เฮ้ยระวังระวัง
คันคันอะไร อือหือระวังเสียวตรงนี้ว่ะ
เนี่ย
เสียวขอบว่ะไอ้ฟ้า เสียวขอบว่ะ
หันมาอย่างงี้
ไอ้นี่ gripper อันใหญ่อยู่ไหนวะ
เนี่ยอ่ะอ่ะ
gripper อันใหญ่อยู่ไหนวะน่ะ โอ้โหพอดีเลยล็อกพอดีเลยเอ้ยสะใจมา
เอ้ ย มีไซส์มีไซส์
เย
เย้
้
อีก
เอ้ยโอ้โห
มีไซส์มีไซส์
อะไรวะสลับมันแป๊บเดียวเอง
บอกแล้ว
สลับให้มันนั่งหน้าแป๊บเดียวจริงๆเลย
เป็นไงเดี๋ยวถ่ายรูปไว้
สลับให้มันนั่งหน้าไม่ถึงห้านาทีอ่ะโอ้โหลุงนี้นั่งหน้าเองดีกว่า
ต้องต้องเอาเชือกนะต้องต้องจับเชือกนะจับตัวนี้จับไม่ได้
เออ โอ้โห
อื ม
บาลักคักครับตัวนี้
มีไซส์มีไซส์
มายังไง มายังไงมายังไงโอ้โห
มีไซส์ ดูคันด้วยดูคันดูคัน
นี่ใบสันครับสิบขีดยี่สิบ สาย พีอี
นี่
Duraking นะครับ Duraking พี
อืม
อี สามนะครับ เหยื่อ Z เอ้ยเตะน้ำแตกครับ
อ๋อ
หนักไหมหนักไหม
โอ้
หนักไหมหนักไหมโอ้โหดูดูเทียบดูเทียบกับมือครับ
มีไซส์มีไซส์
นี่ดูเทียบกับมือ
ดู
อันนี้ อันนี้กล้องไม่ได้หลอกตาครับ
<laughs>
<laughs> อันนี้ใหญ่ของจริงครับตัวนี้ใหญ่ของจริงครับอือหือ
อือหื อ อีไซส์
อือหือ
เหยื่ออะไรอ่ะตีเตะ
ตีนเตะ
ตีนเตะครับ
เตะเข้าอะไรเตะเข้าปาก
สีเขียวอีกแล้ว
แซดเอ้ยตีนแตะสีเขียวทำงานครับวันนี้
<laughs>
เมื่อกี้ผมนั่งหัวเรืออยู่นะครับเปลี่ยนนฟ้านั่งหัวเรือไม่ถึงห้านาทีโดนเลยครับแม่
เป็นไงอ่ะเขาบอก
แหม
ไม่อยากจะโม้
ไม่อยากจะโม้อะเจ้ยไม่อยากจะโม้
ใจยังคงคิดถึงเพียงเธอ ยังรอเธออยู่เสมอ วันเวลาล่วงเลยยังละเมอ เพ้อถึงเธอไม่เคยเปลี่ยน นานเท่าไรไม่ว่านานแค่ไหน ความคิดถึงไม่เคยจาง